I want ecstasy.
เออ เออ <laughs> พูดไม่ออกอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดี
สวัสดีครับ
เอองั้นก็ อยู่กับผม
แค่นี้แหละ
อยู่กับผมเจมส์คนเดิมนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับในเซิร์ฟ Minecraft เวอร์ชัน1.7.2 นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ เพื่อนผมเปิดนะฮะใช่ครับต้องใช้ฮามาชิฮะ
ต้องใช้ฮามาชิ
ยังไงต่อดีครับเซิร์ฟนี่ก็
โปรโมทของโปรโมทของแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์ของแก โปรโมทของไปก่อนแล้วเดี๋ยวเคลียร์ของ
โอเคนะฮะถ้า เราเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับสิ่งของก็จะได้ มันก็ เหมือนไม่ต้องหาอะไรเลยอะนะฮะ
ไม่มันจะไม่ได้แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นของแจกในกิจกรรม
อ๋อพวกนี้เป็นของแจกกิจกรรมนะคะใช่ปะ
กับ และก็ของแรก ที่แลกกับแอดมิน
อ๋อโอเค
หรือลองแอดมิน
ปึ๊บ ปึ๊บ
เพราะว่าลองแอดมินบางคนอาจจะใช้เป็นบล็อกทูสอง บล็อกทูหนึ่งชุดอะครับจะได้เป็น game mode หนึ่งถาวรเลยเป็นแอดลอง
โอ้โห
เป็นแอดลองก็
สุดยอดมากเลยนะฮะ
อาจจะแลกของกับแอดลองได้ โอเค
โอเค
ผมเคลียร์ของนะ
โอเค
อ่ะเอ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าของมันมีอยู่แล้ว เคลียร์ผิดอีก เออ เจม
เออใช่ใช่
โอเค
เออสำหรับเซิร์ฟนี้ใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ID กาลิน่าไว้นะฮะ
ต้องใช้ฮามาชิ
ID การีน่า แอดนะฮะ เซิร์ฟนี้ขอย้ำนะครับต้องใช้ฮามาชินะฮะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็
เวอร์ชัน
เวอร์ชัน1.7.2 นะครับ
ไม่เดี๋ยวเราบอกเอง 1.7.2 แล้วก็ ของที่เข้ามาจะมีเป็นชุดเกราะเพชรนะคะเป็นชุดเกราะเซตเลยเซตเพชร แต่บางครั้งถ้าแอร์ใจดีก็อาจจะให้เป็นของทูแจก อาจจะเป็นของเทพทูแจกทั้งเซตเลยอาจจะมี
โหของเทปทูเลยนะฮะใครไม่มาเล่นเซิร์ฟนี้คงผิดหวังมากเลยนะครับ เซิร์ฟนี้นี่สุดยอดจริงนะฮะ
ของเป็นไม่ได้เป็นของเทพมากอะไม่เท่ากับเซิร์ฟอื่นหรอก
เฮ้ย
เพราะว่ามันไม่ได้เปิดโคโลด้วย
อ๋อใช่ใช่
ดิวครับอันนี้ แอดอยู่ตลอดครับเพราะว่าฮามาชิมันต้องใช้ คนเปิดเซิร์ฟต้องอยู่ตลอดนะครับแค่นั้นแหละ เดี๋ยว พอยเอามาแล้วบล็อกซูเอามาแล้วของมาแล้ว งั้นเดี๋ยวไปลองเล่นกิจกรรมกันไหม
เอาครับผม ได้ครับได้ครับ
แบบกิจกรรมจะเล่นตรงไหนก็ เดี๋ยวขออนุญาตรอแป๊บนึงนะครับ
โอเคครับ
กิจกรรมมันจะมีหลายคนครับ เดี๋ยวหาแอดลองมันไม่อยู่ด้วยสิไม่ใช่อะไร
โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม
อัดคลิปต่อเลย อัดแล้วเหรอ
อ่า อัดแล้วฮะ
โอเคนะ กิจกรรมจะเริ่มแล้วเดี๋ยวขอ TPO ก่อน ที่หนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมกันนะฮะ
อืม อะไร
เอาของไป
โอ้ เยี่ยม
โอ้
มากมาก
โห full diamond โอ้โห
โอ้ได้ก้น
เจมเอาของไป
อ้าวหืม
ให้ของดี
ไม่
เอาไปสู่สักปืนเลยดิ
ผมจะให้ PVP กันครับ เอามา
โอ้โห ขนาดนะ PVP
ครับ เอามาครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวได้เดี๋ยว double PVP กันนะครับ นะกิจกรรมจะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะมีกิจกรรมอื่นด้วยนะ
ไอ้นี่
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของรางวัล
เดมเซีย
ของรางวัลครั้งนี้จะเป็นพอยหนึ่งชุดครับ
โอ้โหพอยหนึ่งชุดแรกของทูได้ใช่ปะ
ใช่ครับปกติจะเป็น
โอ้ยคอมโบหืม
พอยครับ3ชุดครับปกติ หรือ2ชุดครับ
แหลกแหลกอุ้ยแหลก
แหลกไปเลยครับนี่ครับคือเซิร์ฟที่ทนความแหลกให้ได้ครับถึงจะชนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เราว่า ตีไปก็ไม่ตายหรอกนะเลือดมันรีเร็วมากเลย เลือดมันรีแบบ <laughs> เมื่อไรจะตาย
ลืม
ใช่แล้วถ้าปรับแล้วขออาหารด้วยนะ
เหมือนกัน
อาหารด้วยอ่ะ <laughs> อาหารก็
โอเคครับพี่หนึ่งเป็นผู้ชนะครับ
ยื
โอ
พอยครับเอาไป้เลยครับ64 พอยครับ
อร่อย
ขออาหารหน่อยครับอาหาร
อ้าว
อาหารเดี๋ยว จกครับ
ขอเป็น
พร้อมกับนี่ค่ะพี่หนึ่งผมมีของให้อีกเป็นของแจกครับที่
อะไร อะไรจ้ะ ทีนึงนี่
โอเคครับผมตอนนี้ก็ กลับมากับกิจกรรมที่สองนะฮะ
อยู่ในอีก โอเค
โอเคครับอธิบายหน่อยฮะกิจกรรมนี้เป็นยังไงครับ
พี่หนึ่งไปอยู่ฝั่งน้ำเงิน เจมมาอยู่ฝั่งแดง
โอเคครับ
เจมถือ stick ไปหนึ่งอันพี่หนึ่งถือ stick หนึ่งอัน
ไหนว่าสติ๊ก
พี่หนึ่งวิ่งไปด้านซ้าย แล้วเจมวิ่งไปด้านขวาเอ้ยแล้วเจมวิ่งไปด้านซ้ายห้ามตีห้ามแบบ ใครต
อ๋อวิ่งวิ่งตีกันใช่ปะ
ีกันเอ้ยค่ะสมมุติผมตีพี่หนึ่งได้ผมก็จะชนะอย่างนี้
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
เริ่มวิ่งกันได้ครับ เกมนี้มีการเดิมพันครับ
อ้าวไอ้ห่านี่ตกน้ำไปแล้ว
หกทำไมครับ
<laughs> อ้าว
พี่หนึ่งไปฝั่งนู้นเอาใหม่ครับ
โอเค
อ้าวพี่หนึ่งไปไหนอะ
เริ่มครับวิ่งไปด้านซ้ายครับ นะ เกมนี้มีการเดิม
เฮ้ย
โอเคชนะแล้ว
อย่าวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนึ่งอยู่ตรงไหนอะผมมองไม่เห็นพี่หนึ่งเลยอะ
ตรงนี้นี่ตกแปะ
ผมบอกว่าไม่ใช่อย่างนี้ครับ
อ้าวมันบั๊กปะเนี่ย อ้าวบั๊กเหรออยู่ไหนอะ
เอ้ยอย่าง
ล่องหนปะเนี่ย
ว้าว
อ้าวบั๊กอะ เอ้ยมันบั๊ก
ฆ่าตัวตายดิ
มันบั๊กจริงๆนะเนี่ยมองไม่เห็นเลยอะ
ฆ่าตัวตายดิ
โอเคเดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อน
เกมฆ่าตัวตาย
เออทับคิวให้หน่อย
ครับคิวไม่ได้ครับ
ขอฆ่าหน่อยแล้วกันไหนก็ได้เอาคืนละ
โอเค เดี๋ยวมันต้องตีอัดมุม อ่ะโอเค
เมื่อไหร่จะตายทีวะ
อ่าโอเคตายแล้ว เอามาเกิดไหนแล้วเนี่ยอ่าโอเค
โอเคครับ
อ๋อมองเห็นแล้วโอ้โหเมื่อกี้มันบั๊กอะ
เห็นยัง
โอเคครับกิจกรรมที่ผมจะบอก เจมส์หลบไปก่อนที่หนึ่งวิ่งไปด้านซ้าย เดี๋ยวผมจะ game mode ศูนย์ให้ดู พี่หนึ่งวิ่งไปด้านซ้ายวิ่งเลย วิ่งไปด้านซ้าย
อ่ะ เราไปอยู่มาดูการ test ของสองคนนี้นะฮะ
ที่หากู
โอ้ยอีกอง
ไม่ อย่าวิ่งกลับหลังดิถ้าวิ่งกลับหลังผมจะ
เย้ ผมชนะ
ไม่ ถ้าวิ่งกลับหลังผมจะคิดผมจะ
โอ้ย
นี่
ไม่ให้ของแต่ว่าผมจะเคลียร์ของแทนนะถ้าเคลียร์นะครับ
ห้ามวิ่งกลับหลังโอเคต้องวิ่งตรงแล้วก็ตบ
อ้าววิ่งกลับ เออโอเคเข้าใจแล้วครับ
อ๋อ
ก็วิ่งแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องไปตบให้ได้ก็แปลว่าชนะ
เออชนะครับผม ชนะเย้
เอ้ยเคนตบอย่างนี้ได้ป่ะกดวิ่งถ้าเกิดฝั่งนั้นก็เดินกดตบอย่างนี้ได้ป่าวะ
ไม่ได้ครับผมจะอย่างนี้ไว้เลย
ไปเจมอย่าหนีอย่าหนีกลับมาก่อนเจม
แป๊บหนึ่งค่ะอุ้ยจะคาบดาบ
ด่าครับดาบมันเกรียนเดี๋ยวจะเอาสติ๊กฟาดหน้า ให้หายเป็นตีบเลยเนี่ยตบจนให้
โอเคครับอย่าวิ่งครับไปที่เดิมครับ
โอเคครับ
มา ซ้ายของกูนะไม่ใช่ซ้ายของเจมนะนี่คือซ้ายของกู
<laughs>
มึงไปทางนู้น เจมก็โกงอ่ะ
วิ่งซ้ายไปด้านนู้นครับ โอเคเริ่มครับวิ่งได้ครับต้องไปตีนะโอเคครับ
เย้ ชนะครับ
ขอเริ่มใหม่ครับ
ชนะ ผมชนะ
เมื่อกี้ไอ้เจมวิ่งออกจอก่อนนะออกจากจอพี่
โอเคครับ
<laughs>
เริ่มได้ครับ คราวนี้มีการเดิมพัน64 point ครับ
โอ้เยอะจัง
ไอ้บอนี่มันไม่หยุดสักทีวะหยุดสักทีเฮ้ย หยุดได้ไหมหัวเราะอะไรหยุดเถอะกูจะได้ตีไหมในวันนี้
ไปอยู่นิ่งๆสิครับมาให้ผมโซโล่เอฟดีๆ
ไม่ใช่บอก ไอ้ก็เองก็ไปหยุดเลยเองไม่หยุดได้ตียังไงเรา
ผมจะค่อยๆลด point นะครับ
<laughs> เย้ ชนะครับผมหืม
โอเคครับคุณเจมส์นะครับได้ไป64
เย้
point ครับ
โอเคครับ64 point นี่
แล้วเซิร์ฟนี้นะครับ จะมีเวลถ้าแอดเล่นนะครับจะมีเวลานะ บอกด้วยว่าจะมีการนะครับเช็ค
อ๋อ
point ว่าใครได้ point มากที่สุดจะได้ของรางวัลเป็นของเทพภูครับหนึ่งเซตครับ
โอ้
แล้วเกิดแอดเล่น
เป็นชุดเกาะ
แล้วเกิดแอดเล่นแล้วแพ้นี่เราได้ของแอดใช่ไหม
หนึ่ง
แล้วถ้ามีคนโกงกินยา speed ล่ะครับ ถ้ามีคนโกงกินยา
ระเบิด
speed ล่ะ
ไป Nether ไม่ได้ครับรู้ป่ะเนี่ย
ระเบิด
อ้าวเหรอ
แค่นี้2 นาทีต้องไปนอนแล้วเดี๋ยวมันแม่ด่าพวกนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนด้วยไง
โอเค
โอเคครับ
ตัดต่ออ่านอยู่ป่ะ
อ่าอัดดูอัดดู
อันนี้นะอย่าทุบดิอันนี้นะคะเป็น ที่นะครับ
อะไร
อ้าวแล้ว
นี่ คือเป็น
เคน
ฮะ
แล้วตัวที่เราตกลงกันที่รอบแรกอะ
เดี๋ยวนี่นะครับเป็นที่นะครับ
กลัว
เย้
อยากดี นี่นะ
เดี๋ยวเอาพอยต์ฟาดหน้าเลย
โอ้ยอยากตีกันดิ
มีดาวก็เกรียนเงี้ย เฮ้ยกี้โก
ก็
จะตีกันอีกไหม
ไม่ทำอะไร นี่ยังไม่ทำอะไรเลยฆ่ากูแล้ว
ถ้าตีกันอีกเราจะตีนะ
อ่าโอเคครับไม่ตีไม่ตี
โอเคครับนี่ก็คือที่ที่จะ ไว้ ที่ STM หรือว่าแอดลองนะครับ ตอนนี้แอดลองนะครับมีอยู่6คนนะครับก็ โอ้ขอบคุณค่ะ
ทำไมแอดลองรู้สึกแอดลองนี่มันนึกลองแอดเยอะมีเยอะกว่าลูกเซิร์ฟอีกนะ
เอ้ยอย่าอูด อย่าอูด ผมก็ว่างั้นน่ะ
แอดลองนี่เยอะกว่าลูกเซิร์ฟอีกนะจากความรู้สึกนะ
นะครับผมจะบอกว่าเซิร์ฟนี้นะครับมีคนเติมนะครับแอดลองมีคนเติมบล็อกทรูนะครับ1ชุดนะแลกกับ ขอเป็นได้ค่ะแอดลองนะ
อย่าตบกัน เดี๋ยวแอดลองพลาด
บล็อกทูหนึ่งบล็อกทูหนึ่งชุดนะครับจะแลกกับ
เอ้ย เอ้ยมึงกี้มือลั่น
แอดถาวรนะครับจากแอดลองจะเป็นแอดลองที่จัด game mode ได้ถาวรเลยนะครับขอแอดเติมนี้ได้เลยว่าจะ game mode หรือ
ตบหัวทีนึงนี่หัวเกรียน
จะไม่ game mode ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้มีคนเติมแล้วนะครับที่เป็นแอดลอง2คนนะครับ
ใช่เหรอ
ก็คือ
โอ้
นี่ครับโลก้าฟอสนะครับ
โอ้เย่ โอ
กับ้ โอเคพีแค่ทีวี0ครับ
โอ้ โอเค
ก็คือ2คนข้างๆด้านซ้ายด้านขวาของแอด
โอ้เย่
ต้องไอ้ขอถามหน่อยต้องเติมประมาณกี่ทูอะ
อืม โอ้ติดเลทติดเลท
ถ้า
ติดเลท
เป็นพอยต์นะครับ
โอ้
เอ้ย
หนังติดเลทครับผม
ตายทั้งคู่ เราไปเกี่ยว
โอ้โหสุดยอดครับ double kill โอ้โห
จะตีกันอีกไหม
ไม่ตีครับ
เราไปเรายืนคนละมุมซ้ายขวาไปฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
แอดมีการโมโห
โอ้เย่
เอ็นจัดการหน่อยเขามันหื่นกามพี่
เออตายอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่
อันนั้นอยู่กับพี่หนึ่งสองคนก็ได้แล้วเดี๋ยว อธิบายก็คือ
ไปละเดี๋ยวพี่ต้องไปนอนละ
ครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวไม่ได้ละไปละเดี๋ยวพี่ไปเรียนอีก
เลข นะ
เจอกันพรุ่งนี้
เริ่มนี้นะครับ
โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
คนเติมนะครับถ้าเป็น point นะต้องเติม point นะครับทั้งหมด4ชุดนะครับ
ครับครับ
ต้องเติม point ทั้งหมด6ชุดนะ แต่ถ้าเป็น block of block เอ้ย block two นะครับต้องเติม1ชุดนะครับ
<laughs> โอ้เกียร์ไม่รู้เรื่อง
โอเคนะครับ แล้วตอนนี้มีแอดลองนะครับที่จะมาแลกพวกของทรูได้นะครับ อยู่2ท่านนะครับที่เป็นแอดลองนะก็คือ OKPZZTV0 นะครับ
โอเค
กับ LUKAPOFORCE ก็คือข้างๆของแอดผมนั่นเองนะครับ โอเคแล้วพวก แอดลองที่เหลือนะครับจะเป็นแอดลองที่ game mode ได้แค่นั้นนะครับ และก็จะมีเวลาปรับเป็น game mode 0ด้วยนะครับ
โอเคครับ
และตอนเข้ามานะครับจะเป็น game mode ตอนเข้ามานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงลืม ตอนเข้าเทอมนี้มานะครับ จะมีสิทธิ์ game mode ได้แค่2ครั้งนะครับ มีเวลาให้แค่3นาทีนะครับ
โอเคครับ
และถ้ากลับมา game mode นะครับ ถ้าเป็นยศ member ถ้าเป็นคนธรรมดานะครับ game mode ไม่ได้ก็จะ ต้องใช้ point นะครับ ทั้งหมด30 point นะครับ ถึงจะ game mode ได้3นาทีอีกครั้งนะครับ
อ่า งั้นถ้าเรา game mode นี่ ปั๊บ ก็สามารถเสกของแล้วก็โกงได้ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ ถ้าแอดไปพบเห็นก็จะเคลียร์พวกของที่เป็นของเกรียนนะครับทั้งหมดเลย
อ๋อโอเคครับ
เอ้ย เดี๋ยว ครับ โอเค
ใช่ใช่ผม
แค่นี้แหละครับ
เซิร์ฟนี้ชื่อเซิร์ฟอะไรนะครับ
ฮะ
ชื่อเซิร์ฟครับชื่อเซิร์ฟ
เริ่มนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่ คิดว่าจะเอาเซิร์ฟอะไรนะ งั้น มันไม่ได้ครับ ว่าจะตั้งเซิร์ฟว่าอะไร งั้นก็ถ้าจะเล่นเซิร์ฟก็ เอาการีน่ามาครับแค่ก็ add การีน่ามาแค่นั้นแหละ
ครับเดี๋ยว การีน่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะฮะ ไม่ใช่ทิ้งลิงก์สิ ID นะฮะ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟ
โอเคค่ะ
Minecraft เวอร์ชัน 1.7.2 นะครับ บ๊ายบายครับผม
บายบายสลา
สวัสดีครับ